เอาละแล้วแล้วตัวนี้ก็ พี่ชายคนโตก็ เจอนมแล้ว คาบแมปไม่ แบบไม่ปล่อยเลยแต่ตัวเล็กลูกตัวที่สองยัง ยังนอนอยู่เลย ยังหานมไม่เป็นเลย เอ่อสองตัวที่ห่างกันประมาณเกือบสองชั่วโมง ก็ประมาณสองชั่วโมงอะระยะห่าง อ่าแต่ตอนนี้ตัวโตนี่ตอนนี้คาบนมได้แล้วคาบนมได้แล้วตอนนี้ไม่ยอมปล่อยเลย อ่าแม่ก็เลียให้ อันนี้ก็ดูดแบบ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 เลยนะเนี่ย โอ้โห คาบแน่นเลยดูดแจ๊ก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 เลย อ่า อ่า ตัวที่สองนี่ก็ยัง ยังหาไม่เป็นเลย ตอนนี้แม่กำลังเลียให้อยู่ นี่คือสัตว์โลกผู้น่ารัก ปกติเสือตัวแม่นี่เราก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว ก็ขึ้นคุ้นเคยกันดีจับได้กอดได้แต่เนื่องจากว่ามัน คลอดลูกใหม่ๆเราก็ กลัวตามสัญชาตญาณเราก็ยังไม่อยากไปจับมันแต่เราตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆห่างก็ไม่ถึงหนึ่งเมตร เขาก็ไม่มีปฏิกิริยาที่จะดุร้ายกับเรา เมื่อกี้เขาก็เดินมาเล่น เมื่อกี้ที่ผมนั่งหลับอยู่ นั่งหลับอยู่ เขาก็หลับอ้าวอยู่ๆเขาบอกว่าฮือฮืออยู่ข้างๆหูตายเลยตกใจหมดเลยแต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร โอ้ ดูตัวนั้น ดูตัวแรกดิเขาเจอนมแล้วไม่ยอมปล่อยเลยดูดินะโอ้ยเจ็ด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 ดูดูดใหญ่เลยดูดใหญ่เลยเอาละ ถ้า ลูกเสือได้ดูดนมแม่นี่ก็ ถือว่าเป็น ความโชคดีอย่างหนึ่งเลยแล้วก็เป็น ยา ชนิดหนึ่งเลยเป็นภูมิต้านทานถ้าสัตว์โลกเนี่ยได้ดื่มนมแม่เนี่ยจะเป็นภูมิต้านทานอย่างมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เสือได้ ทีนี้กินนมแม่ไปสักพักหนึ่งก่อนจากนั้นเสร็จเราก็จะให้นม เอานมซื้อนมผงนมอะไรมาเสริม แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องคิดว่า สองอาทิตย์เนี่ยเราจะต้องให้อยู่กับแม่ตลอดไป จนกว่านมเราคิดว่านมแม่จะไม่พอเราก็จะเอานมเสริมเข้ามา เพื่อจะให้เกิดภูมิต้านทาน